สวัสดีค่ะ ช่องแน่นอนไม่นอนแน่ นอนแน่ไม่แน่นอน จักว่าได้นอนบ่ได้นอนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งไถนาค่ะ มื้ออื่นว่าสิหว่านแล้ว เมื่อเช้านี้ก็ไปเก็บยางค่ะ บรรยากาศนี่ร้อนสุดๆเลย เมื่อเช้านี้ไปเก็บยาง ยางเปิดหน้าใหม่มันโลละยี่สิบเจ็ดบาทค่ะ เออ ก็จั่งแม่นร้อน ไถแล้วไปรอบหนึ่งแล้ว แต่ว่าอันนี้มาไถตากหน้า ตากดิน มื้ออื่นแล้วก็สิปั่นไถหว่าน ทางท่านผู้ชมนี่หว่านข้าวกันหรือยังคะ ทางนี้สิได้หว่านช้าแหน่เนาะ เพราะว่าเฮ็ดนาปัง ก็เพิ่งแต่ได้เกี่ยวไปประมาณบ่ฮอดเดือนครับ ก็เพิ่งจะมาไถหว่านนี่ล่ะค่ะ ก็รถไถน้อยเนาะค่ะ มันก็ไถได้บ่เร็ว ก็สิช้าแหน่จักหน่อย มื้อนี้ก็มากินข้าวอยู่ไร่ เอ้ย อยู่นาค่ะ ไถนาแล้ว มื้อแลงนี่ก็สิไปกรีดยางอีก มีแต่เวียกมีแต่งานค่ะ แต่กี้เฮ็ดงานโรงงาน ค่ะ แต่กี้เฮ็ดงานโรงงาน เฮ็ดเอกสาร เฮ็ดลายผลิต บ่ได้มาตากแดดร้อนแบบนี้เด้อค่ะเด้อ อันนี้ร้อน ร้อนหลาย กะมาให้เบิ่งบรรยากาศแค่นี้พอก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจั่งใดสิลงไว้หลายๆคลิปไว้ให้เบิ่ง มาเว้าเล่นม่วนกันเนาะค่ะ แค่นี้ก่อนเด้อจ้า คลิปนี้ขอบ๊ายบายไปแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ